อันนี้เราจะนำหนังสือใหม่ค่ะมาทำการ เสริมความแข็งแรงในการก่อนให้บริการนะคะเราจะนำตัวเล่ม นะคะมาเช็คดู รายละเอียดของข้อมูล ดึงปกออกมานะคะโดยการดึงแค่1เซนติเมตรถ้าวัดจากขอบสันเข้าไปนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาวัด นะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ค่ะ หัวท้ายนะคะ ห่างจากข้างบน หัวท้ายนะคะเข้ามาตัวเล่ม ข้างละ1นิ้วนะคะแล้วก็ทำเครื่องหมายหลังจากนั้นเราก็จะนำตัวเล่มมาเจาะ ตามเครื่องหมายนั้นนะคะแบ่งช่องไฟให้เท่ากันตัวเล่มเราจะเจาะ3รูนะคะ เจาะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ร้อยด้ายเป็นด้ายคู่ และนำด้ายมาวัดกับตัวเล่มนะคะ โดยให้ชายด้ายค่ะตัดชายด้ายประมาณ3นิ้วนะคะ ตัดนะคะ อันนี้เราก็จะ มาแบ่งด้ายใช้ด้ายเส้นเดียวนะคะในการเย็บตัวเล่มนะคะ นำตัวเล่มมาวางค่ะ หงายขึ้นเอาหน้าปกไว้ข้างหน้านะคะลาก ร้อยจากด้านล่างขึ้นมานะคะ ไปด้านใดด้านหนึ่งที่เราถนัดนะคะถนัดขวาก็ไปด้านขวาถนัดซ้ายก็ไปด้านซ้ายนะคะ ค่ะ แล้วกลับตัวเล่มนะคะนี่เราจะมาเย็บด้ายโดยการผูก เงื่อนพิรอดนะคะ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายนะคะ จะเห็นเส้นด้ายที่ดึงไว้ค่ะจะเส้นเป็นเส้นตรงตรงนั้นนะคะให้ ไว้ได้ตรงนี้ค่ะ และดึงได้ให้แน่นนะคะจะสังเกตได้ว่าด้ายเส้นนะที่ดึงไว้ค่ะจะไม่ได้ผูกติดกับอะไรค่ะ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะนี้ดึงด้ายให้แน่นนะคะ แล้วร้อยด้ายลงไปที่รูกลางเช่นเดิม เพื่อ หลบปม ด้ายที่เราผูกไว้เมื่อกี้นะคะอยู่ในรู ของ ข้างในนะคะซ่อนอยู่ในรูข้างในนะคะ ดึงให้แน่นค่ะ ร้อยลงร้อยขึ้นโดยใช้รูกลางเป็นจุดศูนย์กลางในการ ร้อยด้ายนะคะ ขึ้นลงใช้รูกลางนะคะ ดึงด้ายให้แน่นนะคะ โดยเราจะเย็บได้เป็น ด้ายคู่นะคะ แต่ละข้างก็จะมีเป็นด้ายคู่นะคะ แล้วดึงให้แน่น หลังจากนั้นก็จะจัดด้ายให้มัน เรียงเป็นเส้นขนานค่ะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาเป็นผูกเงื่อนตายตรงข้างบนนะคะ แล้วดึงด้ายให้แน่น นะคะ แล้วหลบปมด้ายตรงรูกลาง ดึงให้แน่น ทีนี้แล้วก็ตัดชายด้าย โดยให้เหลือชายด้ายค่ะ ประมาณ1นิ้วนะคะ อย่าให้ น้อยกว่านี้ เพราะเนื่องจากเราจะยึดไว้ไม่งั้นด้ายจะหลุดค่ะ แล้วนี้เราก็จะเกลี่ยด้าย ให้เป็นเส้นคู่ขนานกับตัวเล่มเพื่อความสวยงามในการ เข้าเล่มนะคะ จะได้ไม่มีส่วนที่นูนค่ะ ให้เส้นด้ายเรียงกัน ขนานกันไปกับตัวเล่มนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กาวนะคะ ปิดชายด้ายให้มันติดกับเป็นคู่ขนานกับเส้นด้าย ที่เราเย็บนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กาวทาส่วนที่เหลือไว้ที่1เซนติเมตรเมื่อกี้นะคะ ทาบนด้ายด้วยนะคะ ทา ยึดให้เรียบแล้วหลังจากนั้นค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดกาว รีดลงไปค่ะ ทับลงไป เพื่อให้กาวยึดแน่นกับตัวเล่มนะคะ หลังจากนั้นก็ทำ อีกด้านหนึ่งเช่นกันค่ะ กดให้แน่นนะคะ เสริมความแข็งแรงของตัวเล่มก่อนให้บริการนะคะ เพราะว่าบางเล่มจะมีอัดกาวไว้นะคะ อาจจะหน้าปกอาจจะหลุดกับตัวเล่มจากตัวเล่มได้ค่ะ อันนี้เราทำก่อนเพื่อก่อนให้บริการ